อ่าสวัสดีค่ะเดี๋ยวอาจจะรบกวนขอพี่แนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ค่ะ ชื่อจรรยา ยิ้มประเสริฐนะคะตอนนี้เป็นตำแหน่งก็คือเป็นประธานองค์กร Act for Ten ซึ่งเป็นองค์กรที่จดทะเบียนที่ประเทศฟินแลนด์ด้วยเป้าหมายว่ารณรงค์เพื่อประชาธิปไตยในประเทศไทยค่ะ
โอเคค่ะแล้วก็วันนี้อ่าเรามาทำอะไรกันบ้างแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ค่ะตอนนี้เราก็เราอยู่ที่หอจดหมายเหตุของทางการทูตนะคะของประเทศฝรั่งเศส ซึ่งวันนี้จะเป็นวันที่ได้มีการเปิดเอกสารครั้งแรกซึ่งเอกสารที่ในประเทศไทยเห็นข่าวนะคะก็คือเอกสารฉบับปรีดีพนมยงค์แล้วก็เราก็มาที่นี่แต่ที่จริงเรามาที่นี่ตั้งแต่วันที่สองนะคะมกราคมเพราะว่ามันจะเปิดในต้นปีแต่วันที่สองเอกสารยังไม่พร้อมแล้วทางเจ้าหน้าที่บอกว่าให้มาดูเอกสารในวันนี้นะคะแล้วก็เอกสารก็จะเป็นดิจิตอลให้พวกเราสามารถดูได้ทางคอมพิวเตอร์ค่ะ
โอเคค่ะแล้วหลังจากที่ได้ดูเอกสารแล้วได้ข้อมูลอะไรยังไงบ้างคะ
ก็จริงๆเนี่ยมันน่าสนใจนะเพราะว่าปกติแล้วเวลาอะไรหอหอจดหมายเหตุเนี่ยของทางการทูตเนี่ยนะคะก็มันจะเก็บเอกสารของความสัมพันธ์ทางการทูตไว้ในประเทศไทยเนี่ยความเกี่ยวข้องของการเมืองการปกครองของประเทศไทยที่นำมาสู่การตั้งคำถามและการเรียนรู้ก็คือการเชื่อมโยงกับกรณีหลังจากการสวรรคตรแปดการเมืองหลังการสวรรคตรแปดจนถึงการเมืองสงครามเย็นแล้วก็เรื่องของท่าทีทางสากลกับผู้นำการเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทยคือคณะราษฎรนะคะแล้วก็ที่สำคัญมากๆก็คือกรณีของปรีดีพนมยงค์แล้วก็จอมพลป.พิบูลสงครามปรีดีเนี่ยเกี่ยวข้องกับฝรั่งเศสเพราะว่าหนึ่งก็คือ เรียนที่ฝรั่งเศสการก่อการเปลี่ยนแปลงการปกครองสองสี่ศูนย์ห้าของประเทศไทยก็เริ่มที่ฝรั่งเศสนะมีการก็เรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ที่นี่และในการ หลังจากการเพลี่ยงพล้ำให้กับฝ่ายเจ้าเนี่ยคณะราษฎรก็พ่ายแพ้ไปหลังจากการ เรื่องของการเสียชีวิตของรแปดเนี่ยนะคะปรีดีก็ลี้ภัยไปจีนแล้วก็พยายามที่จะ ออกจากจีนมาอยู่ที่ฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นการเมืองในช่วงที่มีปรีดีลี้ภัยไปจีนแล้วก็พยายามที่จะขอกลับมาอยู่ฝรั่งเศสทางครอบครัวเนี่ยเป็นการเมือง ไม่ใช่เรื่องปกติเลยของการทำเรื่องของลี้ภัยเพราะว่าพวกเราคือผู้ลี้ภัยการเมืองเนี่ยเราจะรู้ว่าการเมืองมันโยง กับเรื่องของอำนาจในประเทศไทยด้วยฉะนั้นเอกสารชุดที่อยู่ที่หอจดหมายเหตุตรงนี้เนี่ยถ้าเราไปดูเนี่ยนะคะคือก็เรียกว่าชุดหนึ่งสี่เจ็ด คิว โอ เนี่ยมีประมาณห้า ห้าชุดแต่ชุดที่เกี่ยวกับประเทศไทยแล้วก็แนะนำว่าถ้าใครมาต้องดูสองชุดต่อเนื่องกันก็คือชุด หนึ่งห้าแปดซึ่งเราได้เผยแพร่กันไปเมื่อวันที่สองนะกับชุดแบบนี้ที่เราได้ดูแบบนี้คือสองหนึ่งห้ามันต้องดูต่อเนื่องกันเพราะว่าบริบทการเมืองก่อนปีสองพันห้าร้อยสิบกับหลังปีสองพันห้าร้อยสิบในประเทศไทยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ
อืม โอเคค่ะก็ขอบคุณพี่มากนะคะในวันนี้ค่ะ
ค่ะก็แนะนำนะคะก็คือแนะนำเลยว่าในส่วนเอกสารวันนี้มีนักศึกษาไทยที่อยู่ที่ฝรั่งเศสสิบกว่าคนมาช่วยกันนะคะแต่ว่าไม่ต้องเปิดเผยชื่อแล้วกันเพราะว่าแต่ว่าประเด็นก็คือว่ามีความสนใจแล้วเราคิดว่าบุคลากรของนักศึกษาไทยที่ต่างประเทศมีความสนใจแล้วก็ใช้ใช้บุคลากรนี้มาช่วยได้และเอกสารชุดนี้เราจะเผยแพร่ค่ะคือไม่ใช่ว่ามาแล้วก็เอ่อคือตอนนี้ทุกคนก็ยังไม่มีความสามารถทำภาษาอังกฤษที่จะแปลว่าเอกสารเยอะมากเอกสารทางการทูตภาษาบางทีเป็นลายมืออ่านยากนะคะเราก็อยากจะให้คนไทยได้เข้าถึงเอกสารชิ้นแรกก็เรียกว่าชั้นแรกคือเอกสารที่เป็นต้นฉบับต่างๆเหล่านี้เนี่ยแต่ว่า process จะทำยังไงตอนนี้กำลังปรึกษากันอยู่ในระหว่างคนที่เกี่ยวข้องว่าเราจะเผยแพร่เอกสารนั้นทั้งหมดออกไปแล้วแล้วแต่ว่าใครจะแปลหรือว่าเราจะหาทีมผู้ที่ เชี่ยวชาญที่สามารถแปลนะคะเราคิดว่าเอกสารนี้เป็นมุมหมายสำคัญทางการเมืองมากนะคะแล้วก็ในที่น่าสนใจ ทิ้งทิ้งประเด็นน่าสนใจก็คือว่ามันมีเอกสารข่าวคดีคดีที่ปรีดีฟ้องหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์แล้วก็ค่ายรอยัลลิสต์ในประเทศไทยในกรณีที่แก้แก้ข้อกล่าวหาว่าปรีดีฆ่าในหลวงเป็นเอกสารประมาณเจ็ดหน้าเราไม่รู้ว่าเอกสารนี้คนไทยได้เห็นไหมนะคะแต่ว่ามันเป็นให้รายละเอียดตรงนี้ก็นี่ก็อาจจะเป็นประเด็นที่น่าสนใจตรงนี้แล้วก็นอกนั้นก็จะเป็นภาพการเมืองนะคะความจับการเมืองแล้วก็สถานการณ์การให้การของปรีดีกับฝรั่งเศสในเรื่องการขอมาลี้ภัยที่ฝรั่งเศสค่ะ
โอเคค่ะก็ขอบคุณท่านนี้นะคะ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับ ขณะนี้
อยู่นั่น
คือขณะนี้ พวกผมความจริงไม่ใช่พวกผมอย่างเดียวนะวันนี้ มี มีคนมา ขอตรวจดูเอกสารในทางการเมือง ประมาณ สี่ห้าคน
เสียงได้ยินไหมคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเสียงได้ยินไหมคะคุยกันเล็กช่างเสียงได้ยินไหมคะ น่าจะอยู่ข้างนอกหน่อยนะวันนี้นะคะ
คือคน ผู้ผู้ที่มาค้นวันนี้เนี่ยนะที่ผมดีใจมาก
อืม
มีนักศึกษามาห้าหกคน
อืม
บางคนผมถามว่า ทำไมมาบอก เขาได้ข่าว ได้ข่าวเขาได้ข่าวจากกระแสที่วิพากษ์วิจารณ์ พวกผมผมจรรยาแล้วก็คุณยานแล้วก็
ยาน
แล้วก็ อาจารย์ไฟเย็น
อืม
นะที่เรามาเรามาค้นเอกสารเมื่อวันที่สองธันวาคมนะครับ ทีนี้วันนี้นี่ ผม ผมพูดแสดงความรู้สึกก่อนนะแต่ว่าเนื้อหาของเอกสารทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวให้คุณจรรยาจะเป็นสรุปความรู้สึกผมก็คือว่า คือ
เสียงเบามากครับ ช่วยช่วยพูดดัง
เอกสารวันนี้นี่นะครับ ท่านปรีดีก็ยังก็ยังมาไม่ถึงฝรั่งเศส เพราะว่าเอกสารวันนี้จบในปีหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่งเก้า
สองมาถึงมาถึงแต่ว่าในช่วงเริ่มต้นน่ะสองปีกว่าปรีดีจะมาถึงฝรั่งเศสเพราะฉะนั้นมันก็ยังเป็นเอกสารที่ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะคะมันก็คือถ้ามาดูความสัมพันธ์ทางเอกสารคือในฉบับที่หนึ่งห้าแปดนะกับฉบับปัจจุบันเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องของการลี้ภัยของปรีดียัง
ครับ ครับ ครับ
ครึ่งหนึ่งของเอกสารยังเป็นเรื่องของการเจรจาทางการทูตอยู่เหมือนเดิม
จะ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 เจรจาเพื่อจะเพื่อจะมา
นะ อืม
มา ลี้ภัยหรือมาอยู่ประเทศฝรั่งเศส
ค่ะ
แล้วก็ เนื้อหาที่ผมดูผ่านๆผมไม่ได้ดู
อืม
มากกว่านี้เพราะว่าวันนี้ เราเปิดดูจากจากคอมพิวเตอร์
ค่ะ
นะครับ จากที่ดูผ่านๆแล้ว เนื้อหาเนี่ยน่าสนใจ มากหลายเรื่อง
อืมอืม
นะ เรียกว่าน่าสนใจมากนะค่อนข้างมากนะครับ ทีนี้คุณจรรยาเขาถ่ายตลอดนั่งถ่ายตลอด
อืม
เพราะว่าจะ สามารถที่จะสรุปยอดสรุปรวบยอด ดีกว่าผมแน่นะครับ
อืม ค่ะ ก็อันนี้ก็อยากจะก็คือในส่วนเอกสารเนี้ยต้องก็ดูเอ่อเอ่อเรียกว่าอะไรนะต้องสาวความเปรียบเทียบนะกับสิ่งเอกสารในปีหนึ่งชุดหนึ่งห้าแปดซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีหนึ่งร้อยหกสิบหกหน้าและเป็นส่วนที่เกี่ยวกับปรีดีเนี่ยประมาณเจ็ดสิบหน้าก็จะเป็นแฟ้มปรีดีแต่ในชุดสองหนึ่งห้าเนี่ยคือของปรีดีทั้งหมดเลยแล้วก็ความสัมพันธ์ทางการเมืองเนี่ยนะคะซึ่งก่อนที่จรรยาจะไปตรงนั้นเนี่ยคนที่อ่านเอกสารมาแล้ววันนั้นวันที่ต้องให้ยานเนี่ยได้เพราะว่าในช่วง ในช่วงที่ วันที่สองเนี่ยนะเราไม่ได้เตรียมตัวการในการที่ยานสรุปเอกสารช่วยให้เราเห็นเนี่ยก็ยังมีความเขาเรียกว่าเป็นเป็นช่วงช่วงช่วงเราเนี่ยอยากให้ยานพูดตรงนี้นิดหนึ่งในฐานะคนที่เห็นเอกสารแล้วก็เห็นภาพรวมของเอกสารเนี่ยหน่อยหนึ่งว่า เอกสารทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับปรีดีความสัมพันธ์ไทยฝรั่งเศสที่ เป็นต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีสองปลายปีก็เรียกว่าต้น ต้น รัฐบาลถนอมจนถึง การที่ประเทศไทยเนี่ยต้องทำรัฐธรรมนูญเพราะทนแรงกดดันไม่ได้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงบริบททางการเมืองมาถึงเกาหลีและกรณีปรีดีด้วยยานจะยานเห็นเอกสารทั้งสองชุดเนี่ยยานพอจะสรุปภาพเอกสารที่เกิดที่เราเห็นกันกันให้ทางพี่น้องทางเมืองไทยได้ฟังได้ไหมแล้วก็เอกสารพวกนี้เขาจะไปตามต่อได้
ครับ สรุปว่าที่ประเทศฝรั่งเศส มี ทัศนคติว่าไม่ต้อง ทำให้ผู้นำที่กรุงเทพโกรธครับ เพื่อที่จะรักษาปฏิสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ
อืม
เอ่อปฏิสัมพันธ์ระหว่างประเทศครับ
อ่าอ่า
เอ่อ เอ่อซึ่งทำให้เอ่อกระบวนการให้ปรีดีอยู่ฝรั่งเศสต้องใช้หลายปีใช่ไหมครับ
ใช่
เอิ่มแล้วก็สิ่งที่ทำให้เอ่อกระบวนการปล่อยเลยคือว่าเอ่อสถานการณ์ทางการเมืองที่ประเทศไทยมันเปลี่ยนเอ่อ เมื่อกษัตริย์ภูมิพลตัดสินตัดสินใจว่าให้ปล่อยประชาธิปไตยครับเอ่อหลังจากที่เอิ่มคนทั่วไปเบื่อกับรัฐบาลทหารนะครับ
อืม อืม
แล้วช่วงนั้นร่างรัฐธรรมนูญอยู่เกือบเก้าปี
ผม ครับ
ก็คืออันนี้ที่ที่ยานพูดน่าสนใจก็คือว่าในช่วงในในเอกสารนี้ก็พูดถึงนะคือรัฐบาลเอ่อเอ่อในเอกสารชุดนี้เนี่ยมีมีแม้แต่ว่าโน้ตเอ่อลายมือเขียนทางการทูตติดตามการเคลื่อนไหวของประเทศไทยว่าเฮ้ยกระบวนการของแนวร่วมปรีดีน่ะเริ่มหาเสียงเริ่มพิมพ์เอกสารปรีดีเพื่อไปใช้ในการหาเสียงอะไรอย่างเงี้ยแล้วทางการไทยเนี่ยก็ส่งถนัดคอมันเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศตอนนั้นใช่ไหมคะมาฝรั่งเศสเจรจาเรื่องกรณีปรีดีด้วยใช่ไหมอันนี้เราก็เห็นเอกสารหลายใบมากของถนัดคอมันที่เอามาบอกว่าประเทศไทยไม่มีปัญหาถ้าฝรั่งเศสจะ
แล้ว ใช่ใช่ใช่เอ่อหลังจากการเปลี่ยนแปลงในสถานการณ์การเมืองไทยถนัดคอมันเอ่อเอ่อ บอกให้ เอ่อคนฝรั่งเศสว่าไม่มีปัญหาในการให้ปรีดีอยู่ฝรั่งเศสนะครับผมเอ่อเพราะว่ามันมันมันเป็นเอ่อสมัยก่อนแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็เอกสารทางการทูตระบุระบุด้วยเลยว่ากษัตริย์ภูมิพลไม่มีปัญหาแล้วในตอนนี้
ใช่ใช่
และเพราะว่าโดยอ้างว่าประเทศไทยจะมีรัฐธรรมนูญใหม่จะเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งแล้วเพราะฉะนั้นสถานการณ์ในประเทศไทยก็ไม่ต้องกังวลกับปรีดีมากเออ
ครับ
เลือกเลือกเลือกตั้งในเดือนกุมภาพันธ์
ใช่
ใช่
ปีสองพันห้าร้อยสิบสอง
ใช่ตอนนั้นก็คือรัฐธรรมนูญ สองพันสิบเอ็ด ออกมาเพื่อรองรับการเลือกตั้ง สองพันสิบสอง แล้วก็ถ้าดูตามท่าทีเนี่ยเพราะว่ากระแสตอนนั้นพี่ก็รู้ตอนนั้นอยู่ใช่ไหมกระแสการเคลื่อนไหวไล่เผด็จการมันเพิ่มมากขึ้น
ผม ก็ผมเป็นนักศึกษา
ใช่มัน
ผม ผมอยู่ปีผมอยู่ปีสามปีสี่แล้ว
อืม
ปีสองสามปีนี้
กระบวนการเลือกตั้งแล้วก็เราคิดว่าพรรคฝ่ายเผด็จการกลัวว่าถ้าให้ปรีดียังมีอิทธิพลอยู่กับแนวร่วมยังเลียงชัยการเนี่ยแล้วก็กระบวนการของเสรีเอ่อเขาเรียกว่าเครือข่ายที่สนับสนุนปรีดีเนี่ยยังอยู่เนี่ยจะมีผลกับการเลือกตั้งด้วยก็เลยอาจจะไม่ขัดขวาง
สิ่ง สิ่งที่ตลกคือว่าในพนัสคอมันซึ่ง ในสมัยนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศ คนที่จะมีการเลือกตั้งเขาพูด กับ คนทางการที่ฝรั่งเศส จากฝรั่งเศส เหมือนว่าเขาเขายังจะเป็นรัฐมนตรี
ต่างประเทศอยู่
หลังจากการเลือกตั้งเขาแน่ใจแล้วเพราะว่า เพราะว่านายกรัฐมนตรียัง จะอยู่ต่อไปเขาแน่ใจแล้วเพราะว่า
โอ้
เพราะว่ามันเป็นจุดประสงค์ของกษัตริย์
อ๋อ
นะครับ
อันนี้นี่อันนี้เราเอ่ออันนี้ยานดูตรงนี้เรายังไม่ได้ดูหมดคือมันเป็นเอกสารที่ที่สนัดคอเยอะมากนะบันหลายชุดมากเลยนะที่เป็นผู้เรื่องพิพัฒน์แล้วก็สิ่งที่ยานพูดน่าสนใจก็คือถนัดคอมันสามารถมาบอกกับทางการฝรั่งเศสว่ายังไงก็ฝ่ายจอมพลถนอมก็จะชนะเลือกตั้งแล้วเขาก็ยังคงได้เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศต่อไปเพราะว่ากษัตริย์ภูมิพลบอกว่าก็จะเป็นรัฐบาลถนอมต่อไป
ไม่ ชนะจริงนะ
ชนะจริง
ชนะจริงแล้วเจ้าบุญถนอมก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีจากจากพรรคก็เรียกว่าพรรคสหพยาไทย
จริง อืม
แต่ว่าไม่ได้ให้ถนัดคอมันเป็นรัฐมนตรี
เออก็โดนหักหลังเสียงอย่างนี้
อ่า
อืมเพราะอะไร <laughs> อันนี้ต้องไปตามต่อ
เพราะ เพราะถนัดคอมัน จึงก็เรียกว่าจึงมาเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์
อืม ก็ใช่เอาเรื่องประเด็นของถนัดคอมันกับการเมืองช่วงนั้นกับการที่เอ่อเผด็จการถนอมนะแล้วจริงๆต่อยอดนะคะตั้งแต่สฤษดิ์ถนอมเนี่ยใช้ถนัดคอมันเนี่ยเป็นตัวต่อกับต่างประเทศถนัดคอมันคือคนที่ไปช่วยเอ่ออเมริกาตั้งอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยสิบ ด้วยอะไรด้วยเพราะฉะนั้นเขาก็วางตัวว่าเขาจะยังคงเป็นก็เรียกว่าแขนขาของเผด็จการรัฐบาลเผด็จการต่อไปแต่พี่จรัญบอกว่าเอ่อเอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ หักหลังถนัดคอมันไม่ได้มาเป็นรัฐมนตรีต่อในยุคถนอมหลังจากเลือกตั้งในชนะการเลือกตั้งในปี สองพันสิบสอง
ทีนี้มีครั้งหนึ่งนะ
สองพันห้าร้อยสิบสอง
มีครั้งหนึ่งพวกเราเนี่ยตั้งแต่สารเนี่ยเชิญถนัดคอมัน
อืม
มามามาพูดนะ
ค่ะ
ถนัดคอมันวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลมากเลยจนกระทั่งพวกเราสรุปว่าคนเราเนี่ยพอหมดอำนาจแล้วจะมีความคิดดีขึ้น
โอ้ต้องให้กดอำนาจก่อน
<laughs> เพราะว่าตอนที่เขามีอำนาจเป็นรัฐมนตรีนะความคิดก็เป็นขวา
อืม อืมใช่
นี่พอจอมพลถนอมไม่เป็นรัฐมนตรีนะมาพูดโอ้โห
ค่ะ
พูดวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาล
อืม
ต่อมาก็ไปเป็นหัวหน้าพรรคอะไรปัตย์
ค่ะ ใช่อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจในเอกสารชุดนี้นะคะถ้าใครอยากดูร่องรอยเชิงเชิงประวัติศาสตร์การเมืองความสัมพันธ์ตรงนั้นเนี่ยก็มีหลายชุดหลายใบแล้วมีอะไรอีกไหมยานในเอกสารคือเราเห็นท่าทีว่าในในฉบับแรกเนี่ยทางเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างจะขัดขวางไม่เห็นด้วยกับฝรั่งเศสในรับปรีดีแต่ว่า
อืม ใช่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  ใช่
ฉบับที่สองเนี่ยไม่ขัดขวางแต่บอกว่าเราเราไม่ขัดขวางแต่เราไม่รู้นะว่าจีนจะปล่อยปล่อยให้ปรีดีออกมาจากประเทศจีนหรือเปล่า
ใน อืม ในในในตอนแรกเอ่อจริงๆเอ่อประเทศฝรั่งเศสก็มีผลประโยชน์ว่าเอ่อ ยังมีอิทธิพลในเอ่อ Southeast Asia นะครับผมเอ่อ
อืม
เพราะเพราะว่าเอิ่ม ประเทศไทยในสมัยนั้นมันเป็น polarize ใช่ไหมครับมัน
เออมันแตกแยกกันเป็นสองขั้วอืม
มันแตกแตก ใช่ใช่มัน
โลกโลกแบ่งเป็นสองขั้ว
แตกแยกเป็นสองสองขั้วเอ่อมันมันมีไฟรัฐบาลซึ่งเป็นไฟอเมริกาซึ่งเป็นไฟกษัตริย์นิยมเอ่อ
อืมอืม อืม อืม
อย่างสุดท้องเลย
อืม
เอ่อแล้วก็มันมันมีไฟคอมมิวนิสต์เอ่อ
อืม
ซึ่งเป็นไฟจีน
อืม
เอ่ออย่างสุดท้องแล้วก็ประเทศประเทศฝรั่งเศสรู้สึกว่าเรากำลังเสียอิทธิพลเพราะว่ามีมีมีอเมริกา
อืม
มีจีนเราอยู่ไหนนะ
อืม เออแล้วยังไงก็เลยอืม
เรา เราก็ ในการให้ให้ปรีดีถ้าปรีดียังมีอิทธิพลใน สำหรับคนไทยฝ่ายซ้าย
อืม
ให้ปรีดี ห้าวิธีอื่นที่ไม่ใช่วิธีจีนที่ไม่ใช่วิธีอเมริกานะครับผม
อืม
แล้วก็ พนักงานทูตฝรั่งเศสบอกอย่างที่เขาคิด นึกถึง ประโยชน์สาธารณะในประเทศไทยแต่ว่าจริงๆนึกถึงประโยชน์ของประเทศฝรั่งเศสเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ๋อสถานทูตฝรั่งเศสใช่ค่ะ
ใช่
ค่ะก็แล้วก็ในตัวเอกสารฉบับอันนี้คือหนึ่งร้อยสามสิบสี่หน้าเลยนะคะของปรีดีล้วนๆเลยในเอกสารฉบับนี้เนี่ยมีเรื่องหนึ่งซึ่งพอปรีดีมาแล้วเนี่ยเชิญพี่จรัญตรงนี้ที่จะเรารู้ประวัติศาสตร์ตรงนี้ค่อนข้างดีมากก็คือว่าปรีดีพยายามที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองเพราะว่าปรีดีเนี่ยถูกกระทำหนักมากถูกป้ายสีหนักมากมาโดยตลอดว่าเป็นผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการสังหารรัชกาลที่แปดแล้วก็ปรีดีเมื่อมาอยู่ฝรั่งเศสแล้วก็เริ่มกระบวนการใช่ไหมคะฟ้องร้องเอาผิดคนที่กล่าวหาเขาเพื่อที่จะพิสูจน์ความบริสุทธิ์
เช่นเช่นของฟ้องร้องคุณฤทธิ์ปราโมทหนังสือพิมพ์สยามรัฐ
อืม ใช่ ใช่
นะครับคือคือท่านปรีดีเนี่ยใช้วิธีการต่อสู้ทางศาล
อืม
เพื่อที่จะ อะไรเพื่อที่จะ บอกว่า ท่านไม่เกี่ยวข้องกับ
อืม
การ
ค่ะ
ลอบปลงพระชนม์อะไรก็ตามเลย
อืม
แล้วท่านฟ้องหลายคนนะ
ใช่มันมีสี่ห้าคนและเอกสารเนี่ยในนี้มีการเก็บไว้เป็นฉบับภาษาอังกฤษประมาณเจ็ดหน้าในในประเทศไทยเห็นไหมคะสำนวนการฟ้องคดีคึกฤทธิ์ของปรีดีเนี่ยมีเอกสารพวกนี้
ท่านฟ้องหลายคน มีมีมี
มีออกไปแล้วใช่ไหมคะสำนวนมีหมดแล้วอันนี้ก็ปรีดีก็เรียกร้องค่าเสียหายสามแสนบาทกับคึกฤทธิ์ในสมัยนั้นนะคะแล้วก็ชนะคดีใช่ไหมคะอืม
อ่า มันมันต้องชนะอยู่แล้วแต่แต่ชนะคดีถูกคดีที่แกฟ้องเนี่ย
อืม โอเคค่ะ
เพราะว่ามันพวกนั้นไม่มีหลักฐานนี่
อืม
เมื่อมีหลักฐานชัดเจน
แล้วแล้วก็หลังจากที่สถานการณ์ทางการเมืองปล่อยแล้วที่ประเทศไทย
อืม
ในปีหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ มันไม่ใช่แล้วว่าประเทศฝรั่งเศสจะคิดจะจะคิดว่าปรีดีจะยังยังจะมีอิทธิพลครับมันเพียงแค่ให้ปรีดีอยู่เฉยๆเกษียณ
อืม อืม
ใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
เขาก็ไม่อยากให้เคลื่อนไหวทางการเมือง
ใช่มันก็ในในปีหนึ่งในฉบับหนึ่งห้าแปดเนี่ยค่อนข้างเข้มข้นมากเลยบอกว่าปรีดีถ้ามาแล้วก็อย่าเคลื่อนไหวทางการเมืองใช่ไหมคะแล้วในฉบับสองหนึ่งห้าเนี่ยมันก็มีการติดตามว่าอิทธิพลของปรีดีมันมีการโน้ตใช่ไหมอย่างว่าอิทธิพลของปรีดีกับฝ่ายซ้ายไทยยังมีอยู่หรือไม่แต่ก็ไม่ได้เข้มข้นเท่ากับ ในตัวหนึ่งห้าแปด
ครับ
ฉบับที่ที่ที่ผ่านมาค่ะ ต้องบอกเลยว่าเอกสารยังดูไม่ครบนะมันเยอะนะคะแล้วก็ในส่วนเรากับพี่จรัญกับทีมงานตอนนี้เนี่ยเราคิดว่าจะทำยังไงดีก็คือเราเชื่อว่าเอกสารชั้นต้นเนี่ยคนไทยก็ควรจะได้มีการศึกษาด้วยแต่ว่าภาษามันยากจริงๆเราก็กำลังจะดูว่า เอา เอกสารตอนนี้เราทำเป็นทั้งรูปภาพและก็ พี ดี เอฟ จากต้นฉบับนี่แหละค่ะว่าจะหาที่หาหาทีมแปลจริงๆเราอยากให้คนไทยได้อ่านถึงแม้ว่ามันบางหน้ามันอาจจะเป็นเรื่องปกติเรื่องไม่น่าสนใจอะไรแต่ว่ามันเป็นเอกสารร่องรอยประวัติศาสตร์เนี่ยมันก็เป็นหนึ่งในหนังสือเนาะหนังสือร่องรอยประวัติศาสตร์ที่คนไทยควรจะได้อ่านแล้วก็ไปวิเคราะห์กันต่อไปไปคนสนคนที่สนใจ พี่จรัญก็พยายามหาทีมอยู่ใช่ไหมตอนนี้ว่าอยากได้ทีมแปลเอกสารทั้งหมดเนี่ยทั้งสองชุดเลยชุดฉบับที่หนึ่งห้าแปดกับ ฉบับที่สองพัน สองร้อยสิบห้าเนี่ยรวมกันร้อยประมาณสองร้อยหน้า
มันยังบีบ
รวมกันสองร้อยหน้าในสองสองเอกสารเนี่ย
มันยังมีอีกไฟล์เหมือนกันนะ
อีกไฟล์หนึ่งไม่เกี่ยวแล้วแต่ว่ายังเราตอนนี้มันจริงๆแล้วในชุด Southeast Asia ของของหอจดหมายเหตุเนี่ยมีประมาณห้าเอกสารแต่ว่าตัวที่เราได้เอกสารมาที่เกี่ยวข้องจริงๆนอกนั้นมันจะเป็นคล้ายๆแบบว่าบรรณานุกรมว่าเอกสารนี่มีอะไรบ้างแต่ว่าไม่มีตัวต้นฉบับแต่ว่าฉบับที่เราเปิดได้ตอนนี้ก็คือหนึ่งห้าแปดกับสองหนึ่งห้า ค่ะ
ก็ จะพยายามทำให้ดีที่สุด
แต่เรามองก็มองก็อ่าน
เพราะว่า เพราะว่าเมื่อวานดร.ประวินบอก แล้วจะทำอะไรต่อ
อืม
ใช่ไหมแล้วจะทำอะไรต่อ คิดจะทำอะไรต่อมันต้องคิดเหมือนกัน
อืม
ต้องคิดเหมือนกันนะครับเพราะว่าหนึ่งพวกเราไม่ใช่นักประวัติศาสตร์
อืม
ไม่ใช่นักวิชาการพวกเราเป็นนักเคลื่อนไหวทางการเมือง นะครับเราก็ต้องคิดว่าเราจะทำอะไรต่อ
คือตัวจรรยาเองเนี่ยเราเรา ในช่วงลี้ภัยเนี่ยเราอ่านเอกสารเยอะมากแล้วในหลายๆเรื่องเนี่ยเราต้องกลับไปอ่านเอกสารต้นฉบับเพราะว่าเราอย่างการถ้าเราไม่มาหอจดหมายเหตุเองเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าตัวเอกสารมันร้อยกว่าหน้าเนี่ยที่นักวิชาการกองกันไปแล้วเหลือไม่กี่หน้าเนี่ยนะคะมันมีความน่าสนใจบางส่วนที่เราก็อาจจะสนใจคือในแง่หนึ่งของการการคนที่สนใจประวัติศาสตร์การเมืองไทยคนที่สนใจการเมืองพลวัตทางการเมืองความสัมพันธ์ของ การคณะผู้ก่อการใช่ไหมคณะราษฎรราชสำนักเผด็จการทหารและการเมืองปัจจุบันเนี่ย ตอนยุคสงครามเย็นเป็นยุคที่ฝ่ายกษัตริย์นิยมได้ประโยชน์และโดยเฉพาะหลังจากที่การเสียชีวิตของรแปดใช่ไหมค่ายกษัตริย์นิยมได้ประโยชน์สูงสุดแล้วก็ค่ายประเดประชาธิปไตยถูกผลักเป็นศัตรูของชาติเนี่ยอันนี้ในการเมืองที่สำหรับคนที่เชิงสนใจประวัติศาสตร์อยากเห็นร่องรอยเนี่ย การเข้าถึงเอกสารเหล่านี้เขาก็ทำไม่ได้ง่ายนะเพราะนี่อยู่หอสมุดที่นี่ใช่ไหมมันไกลมากเราก็อยากจะเผยแพร่แหละก็คือให้คนไปคิดกันเอาเองก็คือเอกสารสองร้อยกว่าหน้าเนี่ยคนไทยน่าจะอ่านได้แต่ว่า คุณก็ไปอ่านก็ไปศึกษากันเองนะก็อยากจะให้มันเป็นเอกสาร ที่คนที่สนใจเนี่ยได้เข้าถึงเหมือนกันอืม
ทีนี้เรื่องเรื่องสุดท้าย
ค่ะ
คือขณะนี้ที่ประเทศไทย สภามีการประชุม
อืม
พิจารณา ร่างงบประมาณแผ่นดินปี สองพันห้าร้อยหก เจ็ด ท่านปรีดีเนี่ยท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังด้วยนะ
อืม
ท่านเป็นคนวางรากฐานความจริงท่านปรีดีเก็บวางรากฐานเยอะนะท่านเป็นเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรคนแรก
อืม
คนแรกแล้วก็ท่านก็เป็นรัฐมนตรีคลัง นะ
รัฐมนตรีต่างประเทศอืม
ต่างประเทศทีนี้ที่เป็นรัฐมนตรีคลังท่านก็ได้วางรากฐานเกี่ยวกับเรื่องการจัดทำงบประมาณเรื่องภาษี
อืม อืม อืม
นะครับ ทีนี้ผมก็จะ จบอย่างนี้ ผมอะ เสนอให้ สภาเนี่ย ได้พิจารณาตัดงบประมาณ หนึ่ง งบประมาณของสถาบันกษัตริย์ต้องตัดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
สองงบประมาณของกระทรวงกลาโหม นะ โดยเฉพาะงบ ซื้ออาวุธ แล้วก็ยกเลิก ยกเลิกกองกำลังการรักษาความมั่นคงภายในกรมน
กอรมนอืม
นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายนะครับ
และในส่วนพิจารณานะโอเคเราก็จะมาพูดเรื่องงบประมาณจริงๆแล้วเตรียมเดี๋ยวจรรยาจะพูดวิพากษ์เรื่องงบประมาณทั้งชุดเลยเพราะว่ายิ่งกว่าพิจารณาอีกนะ
ครับ
คือในส่วนของงบประมาณของของฝ่ายส่วนราชการในพระองค์ซึ่งได้มาตั้งแต่สมัยยิ่งลักษณ์มาควบกับประยุทธ์เนี่ยกลายเป็นความเคยชินเพราะว่าในสมัยประยุทธ์เนี่ยส่วนราชการในพระองค์ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบเก้า เป็นต้นมาไม่ต้องชี้แจงว่าเงินที่ได้แต่ละปีเนี่ยมีเอาไปใช้อะไรก่อนหน้านั้นต้องมีชี้แจงก็เลยกลายเป็นธรรมเนียมว่าฝ่ายของส่วนราชการในพระองค์เนี่ยงบที่เกี่ยวข้องกับการเขตบูรณะเอ่อเขตว่าก็อะไรนะการบูรณะเขตพระราชฐานปีละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจากเอ่อ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทจากฝ่ายโยธาและผังเมืองของผ่านทางงบกระทรวงมหาดไทยเนี่ยไม่มีรายการใช้จ่ายเลยอันนี้นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งนะอีกส่วนหนึ่งส่วนราชการในพระองค์เป็นธรรมเนียมมาเลยตั้งแต่ยุคประยุทธ์มาเนี่ยส่วนราชการในพระองค์เขียนเพียงบรรทัดเดียวว่าเงินอุดหนุนส่วนราชการในพระองค์ แปดพันเจ็ดร้อย ล้านอันนี้คือหมื่นกว่าล้านบาทที่ไม่มีรายการใช้จ่ายเลยในจรรยาก็อยากจะให้มีการวิพากษ์ในรัฐบาลว่าเป็นไปไม่ได้ในเรื่องของงบประมาณภาษีที่จะตอบกลับกับสังคมว่าเงินหมื่นล้านบาทเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรเรียกร้องให้มีการเอ่อเขาเรียกว่าดีแคลร์ก็คือแจงก็คือถ้าตราบใดที่ส่วนราชการในพระองค์วังเนี่ยยังไม่แจงว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเนี่ยเอาไปใช้อะไรบ้างแล้วก็ แปดพันเจ็ดร้อย ล้านเนี่ยเอาไปใช้อะไรบ้างขอให้ระงับไปก่อนเพราะฉะนั้นหมื่นหนึ่งไม่ใช่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมื่นล้านบาทเนี่ยที่ไม่มีรายการใช้จ่ายเนี่ยต้องมีการวิพากษ์ในรัฐบาลแล้วก็ต้องให้มีการระงับจนกว่าจะมีการชี้แจงชัดเจนว่าเงินเหล่านี้ไปใช้ทำอะไร
ครับถูก
เพื่อเพราะว่าถ้าไม่มีเงินถ้าไม่มีชี้แจงเนี่ยฝ่ายตรวจสอบจะตรวจสอบได้ยังไงเงินไปทำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะคะอันนี้มันเป็นธรรมเนียมที่เศรษฐารับช่วงต่อมาจากรัฐบาลประยุทธ์แล้วเราคิดว่ามันจะต้องหยุดธรรมเนียมนี้ต้องให้มีการแจ้งว่าฝ่ายสำนักราชวังและอีกเรื่องหนึ่งนะมันมีอุ้ยเยอะมากเลยงบในส่วนของที่เกี่ยวกับ การอุดหนุนโดยตรงกับสถาบันหลักของชาติเนี่ยหกหมื่นหกพันล้านเนี่ยมันมันใช้อีลุ่ยฉุยแฉกมากอันเนี้ยเห็นด้วยกับพี่จรัญตัดตัดตัดงบครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็ในส่วนที่ไม่มีใบรายการการ ใช้จ่ายเนี่ยก็ไม่ควรจะพิจารณาอนุมัติงบให้จนกว่าจะมีการแจ้งรายละเอียดการใช้จ่าย
ก็ ขอให้กำลังใจสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและขอให้ มีความกล้าหาญในการจะได้ทำ คือกษัตริย์ กษัตริย์เนี่ยพระเจ้าลงกรณ์เนี่ยเป็นกษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลก เพราะไม่จำเป็นจะต้องไป ให้เงินอุดหนุนอะไรมาก นะครับ
ลดกองกำลังเอาเอากองกำลังทหารเนี่ยกลับคืนกรมกองเดิมไม่ต้องเอามาเป็นอยู่ใต้บังคับบัญชาของกษัตริย์โดยตรงตอนนี้มีมีจำนวนเยอะมากมานี้เป็นภัยคุกคนที่เป็นภัยคุกคามกับประเทศไทยประเทศไทยมากที่สุดเนี่ยไม่ใช่ผู้ลี้ภัยแต่คือตัวกษัตริย์วชิราลงกรณ์ซึ่งคุมกองกำลังโดยตรงมหาศาลไม่มีประมุขที่ไหนอะที่สามารถคุมกองกำลังตรงนี้แล้วไม่ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาติได้อันนี้ก็เป็นการ
แต่นี้
ตั้งคำถามกลับว่าประเด็นที่บอกว่าผู้ที่วิจารณ์กษัตริย์เป็นภัยคุกคามกับชาติเนี่ยตอนนี้คนที่เป็นภัยคุกคามกับความมั่นคงของประเทศไทยไม่ใช่ผู้ลี้ภัยหรือคนวิจารณ์กษัตริย์แต่ตัวกษัตริย์เองซึ่งมีกองกำลังสั่งสมกองกำลังของตัวเองมีคุกของตัวเองมีการใช้กฎระเบียบของตัวเองที่ตรวจสอบไม่ได้เนี่ยอันนี้คือภัยคุกคามกับความมั่นคงของประเทศชาติมากต้องมีการตั้งคำถามโดยตรงได้แล้วค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณมากมาก
ขอบขอบคุณ
บ๊ายบายค่ะ
ท่านผู้ ท่านผู้ฟัง
ครับบ๊ายบาย